พี่น้องมามื้อนี้สิตำบักหุ่งสู่พี่น้องกินเด้อพี่น้องจ้า ไปตลาดแล้ว เจ้าของร้านนั้นเพิ่นบ่มาเด้อพี่น้องก็เลยต้องตำกินเอาเอง ไปตลาด ไปซื้อส้มตำมาแล้วพี่น้องแต่ว่าไปแล้วบ่เจอเพิ่น ก็เลยต้องสิตำกินเองเด้อจ้าพี่น้องจ้า อุ้ยเสียงมะกอ พี่น้องพูดอะ ลูกบักย้ายพูดอะ มันจะแซ่บบ่พี่น้องจ้า เสียงซับไหม กรอบกรอบพี่น้อง ว่าสิไปซื้อเพิ่นละพี่น้องมันนี่ไปแล้วเพิ่นปิดเพิ่นบ่มาบ่แม่นเพิ่นปิดดอกเพิ่นบ่มาเลย ข่อยก็เลยต้องฝานเอ้ยต้องมาตำกินเองพี่น้องจ้า กรอบกรอบพี่น้องบักหุ่ง สิตำบักหุ่งสู่พี่น้องกิน ไม่กินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า เสียงสับพี่น้อง เป็นตาแซ่บเป็นตาหวานพี่น้องบักหุ่ง มะละกอ มะละกออันบักหุ่งตำส้มตำเด้อพี่น้องเพิ่นบอก ยาวพุ่นล่ะพี่น้อง สดๆเด้อพี่น้องสดๆใหม่ๆ กระเด็น กรอบเด้อนี่พี่น้องชิมมันกันนะ กรอบอีหลี ทั้งกรอบทั้งหวาน เนี่ยเพิ่นหวานไหมพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บ คันเนื้อมันหวาน ลูกใหญ่ๆพี่น้อง บ่ตำหลายเด้อพี่น้อง กินคนเดียว มองบ่เห็นบังไฟ กรอบกรอบ ไผบ่ทันกินข้าวแลงเด้อพี่น้องจ๋า มากินส้มตำเด้อจ้ะ กินส้มตำกับสาวพลอยนอร์เวย์จ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นบ่มามื้อนี้ข่อยว่าเพิ่นไปเบิ่งไอ้วงดนตรีมั้ง หรือว่าเพิ่นไปขายของอยู่วงดนตรีมั้ง ซอย 16 พี่น้องจ๋า พัทยา มีวงดนตรี โอ้ย ตอนใหญ่ หวาน ตำบักหุ่งแซ่บ มันหวาน เม็ดกระเด็น <laughs> แล้วยังเก็บออกพี่น้อง มันสิขม พู้นน่ะ เม็ดหลาย โอ้ย ขูลง ต้องเอาเม็ดมันออกเด้อพี่น้องจ๋า เอาเม็ดมันออก มาเด้อพี่น้องกินส้มตำนำกันพี่น้องจ้า พอแล้วพี่น้อง เม็ดมันหลายโพด งามบ่พี่น้อง ลูกยาวๆ บักหุ่งตำแซ่บเด้อ ใหญ่ ส่ำนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง